โอเค ขอบคุณมากครับ
เราได้สูง
ครับผม
เราได้สูงกว่าเรากระดูกการผ่านมวย
ครับผม
คิดว่าเราว่าเขา
ก็อัน คิดว่าเราน่าจะผ่านเยอะกว่า
เราผ่านไปเยอะกว่าเราต่อยมากี่ไฟต์แล้วน้องชาย
ครับผม ต่อยมาแปดปีก็ร้อยกว่าเลยครับ
ร้อยกว่าไฟต์แล้ว
ครับผม
โอ้โหต่อยมาร้อยกว่าไฟต์กระดูกก็ต้มซุปไม่เปื่อยแล้วดิฮะร้อยกว่าไฟต์
ครับผม
ไฟต์สุดท้ายต่อยที่ไหน น้องชาย
ต่อยที่อุปติมีครับผม
สนามดอนเมืองเป็นไงวันนั้นแพ้ว่าชนะ
ครับผม ชนะครับผมกำไรหยกเล็ก
ชนะกำไรหยกยิกไอ้กำไรหยกเล็ก
ส่วน ส่วนครับผม
สิบกำไรหยก
กำไรหยกเล็กส่วนอาหารปีใหม่ครับ
วันนั้น อืมต่อยน้ำหนักไหนวันนั้น
ต่อยร้อยสองครับ
ต่อยร้อยสองวันนี้ต่อยน้ำหนักไหน
ครับผม ร้อยสามครับ
ร้อยสามกระโดดขึ้นมาปอนด์หนึ่ง
ครับผม
ปอนด์หนึ่งเราคุมมากี่กิโลเนี่ย
คุมมาหกครับผม
หกกิโล
ครับผม
ทำไมน้ำหนักคุณเยอะจังเลยน้องชายหึเป็นน้ำหนักเขาใช่ปะ
ไอ้นะครับ
เป็นน้ำหนักเขา
ไม่รู้กันตอนแรกก็คิดว่าจะลดร้อยสองได้แต่คิดไปคิดมามันลดไม่ได้แล้ว
ลดไม่ได้
ครับผม
แล้ววันนี้ตกลงต่อยน้ำหนักไหนเนี่ย
ต่อยร้อยสามครับผม
ต่อยร้อยสามร้อยสองทำไม่ได้แล้ว
ครับผม ไม่ได้แล้วครับผม
ร้อยสามไปดังต่ำสุด
ครับผม
คุมมาหกกิโล
ครับ
แล้วปล่อยปล่อยของเราเท่าไหร่ปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อยห้าสิบสองกับห้าสามครับผม
โอ้โหห้าสิบสองห้าสิบสาม
ครับ
มาต่อยร้อยสาม
ครับผม
เอาเป็นว่าง่ายๆคือลดเหนื่อย
ครับผม
แต่กระดูกการผ่านมวยที่เรา
ครับผม
ซ้อมที่
อ่าหมู่บ้านนักกีฬาครับ
ใครเป็นเทรนเนอร์
อ่า อ่ากล้อง
อากล้อง
กล้อง กล้อง อ่า คือลืมชื่อ
แต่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 ว่าพี่วุฒิไม่ได้ทำแล้วนะเขาแยกค่ายเขาแยกค่ายออกไปแล้ว
ครับผม ไม่ได้ทำนะครับ ครับผม
โอเคครับ มีใครช่วยปั้มช่วยซ้อมบ้างน้องชาย
มีโดนัทครับผม
โดนัท
โดนัทแล้วก็นักมวยใต้สามคนครับผม
นักมวยใต้สามคน
ครับ
อืมโดนัทโยอานามันนะนะ
ครับผม
โอเคครับอ่ะฝาก FC เราเชียร์เลยครับน้องชาย
ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ คืนนี้เต็มที่ครับผม
โอเคครับน้องชายโชคดีขอให้ได้อาชีพนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอให้ได้อาชีพ
พี่หน่อย
สวัสดีครับผมเพชรอนันต์โรงเรียนปราการสิบเจ็ดครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ปราการเจ็ดครับ
มีใครเป็นผู้บ้าผู้ซ้อมบ้างอยู่นั่น
เพชรสุวินเด่นปแต่
ก็คือเพื่อเพื่อเพื่อพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะค่ายเราอยู่ที่จังหวัดอะไรนะ
ยะลา
ยะลาเลย แล้วตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
อายุสิบหกครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบกว่า
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบกิโลครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ข้าวครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเจมส์บอนด์เคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยเนาะแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ไปมาติดครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนให้ดี
เดิน
ก็ต่อยตามสไตล์เราเลย ล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่กองทัพอากาศ
ของทัพอากาศเนาะวันนั้นต่อยกับ
อยู่นัด
เป็นไงบ้าง
นั่นเนาะ
ชนะน็อกมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสอง
ร้อยสองก็คือเวทนี้เลย วันนี้มาต่อยเวทร้อยสองเลยร้อยสาม
ร้อยสาม
ร้อยสามเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงเกินเลยค่ะ
เกินเกิน ห้าห้า
ประมาณนั้นนะ
ห้าหนึ่งปอนด์ครับเริ่มอยู่
หนึ่ง ปอนด์หนึ่งก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้าเนาะยืดเส้นยืดสาย ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ เต็มร้อยยัง
เต็มร้อย
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรงไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
สามกิโล
สามกิโลได้ เราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ยี่สิบห้าไฟ
สี่สิบห้าไฟต์เราคนจังหวัด
ยะลา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ คืนนี้เต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอนนะวันนี้เปิดหัวคู่แรกด้วยพอชนะกับค่ายนะอ้าวขอบคุณครับ โอเคไปดูกันเลย